ครับต้องขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านหนุ่มน้ำมนต์คนอาศัยครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวครับพี่น้องผู้กินผู้ดื่มผู้ใช้สารสกัดเปลือกมังคุดแซนสยามครับทางอำเภอปากคาดนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับก่อนอื่นขอแนะนำผู้กินผู้ใช้สักก่อนครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับผมคุณแม่เว้าดังจักหน่อยได้ครับเด้อนะครับคุณแม่ชื่อหยังครับ
ชื่อจัน
แม่แม่จันเนาะ
จ้า
แม่จันพลลักษ์นะครับ
คนรัก
บ้านเลขที่หนึ่งครับหมู่หกตำบลนาดงครับอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามปีนะครับเจ็ดสิบสามปีครับก็ถือว่าสูงแล้วเนาะแม่เนาะ
สูงแล้ว <laughs> อยากได้ไปดุนๆพุ่นละ
อยากได้อีกเนาะ ครับอยากได้ไปจนฮอดร้อยนะครับกลับมากินมาเดิม
โอ้ยอยาก ฮอดปานนั้นก็บ่ดีละร้อย
ครับผม
<laughs> เออ
อ้าวคุณแม่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณแม่มีปัญหาสุขภาพร่างกายเรื่องใดครับที่มันหนักกว่าหมู่ครับในตนในตัวครับผม
อันสุขภาพตีปวดเอวแล้วก็มึนขา
ครับ
ออกฮ้อน ออกฮ้อนคออันแสบคอคือเขาเว้าหั่นนะ
หนึ่งปวดเอว
เออ
สองมึนขา
เออ
สามปวดห้อนข้อออกห้อนข้อนะครับออกห้อนข้อครับ
ออกฮ้อออกฮ้อนคอ เออ อืม
เบิดแล้วยังคุณแม่
หมด
เบิดแล้ว
เท่านั้น
บัดนี้มากินมาใส่น้ำมังคุดแซนสยามนี่มันดีมันไข้จังไดนุ่มน้ำมนต์อยากขอให้คุณแม่เว้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังจักหน่อยหนึ่งครับ
เอาว่าพื้นมากินเนาะกินนั่นเออกวดที่แรกก็กินมาก็ยามเช้ามาก็ว่าแม่นเบาแม่นบ่ล่ะเออก็กินไปเรื่อยๆก็หมดไปสามขวดก็ว่าไข้เติบมันละไป
อันแรกเลยนะครับ ครับ ครับเห็นผลแล้วสามขวดนี่
เออ เออว่ามันดี
ครับผม
เออ
อ่าอันใดอันดีก้อนหมู่ครับสามตัวที่เป็นสามยาสามโรคที่เป็นเนี่ยครับ
เอามันก็เบาอันออกฮ้อนคอก็บ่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 เห็นขึ้นเนาะ
ครับเอาอันเอาออกห้อนข้อก่อนนะครับ
เออออกฮ้อนคอก็บ่เห็นขึ้นอันแต่เก่ามันขึ้นแม่นบ่ล่ะมา
เวลาเวลามันเป็นนี่มันเป็นจังไดแม่
มันออกฮ้อนคอแสบหูเฮาเว้าหั่นนะ
อ๋อแสบบักฮูก
เออ
ภาษาพื้นบ้านนะครับออกห้อนข้อนี่คือแสบบักฮูกนะครับ
เออแสบ แสบบักหู เออ มาหาหมอหมอก็จัดยาให้ไปกินก็ก็บ่เซา
ครับ
คันว่าปวดเอวก็มาหาหมอก็บ่เซา
ครับมามากินยาคุณหมออยู่ตอนนั้นให้คุณหมอรักษา
เออ เออ
ก็เลยมากินน้ำมังคุดแซนสยามอาการแสบบักฮูกออกห้อนข้อนี่ตอนนี้บ่มีแล้วแม่นบ่แม่
บ่
ครับและ
ว่ามันไข้ว่ามันดีเนาะไป
ครับผม
เออ
แล้วการอันที่สองนี่คือเป็นท้อง
เป็นท้อง
ครับเป็นท้องนี่มันก่อนแต่กี้มันเป็นมันหนักหนาจังไดคุณแม่แสบบ่หรือเป็นจังไดเว้าให้ฟังจักหน่อยนึงครับ
มันก็ มันก็บ่อนมันก็เป็นเอ็นท้องคือเข่งกับแอวเนี่ยล่ะกับแอวเฮาเนี่ยล่ะเนาะเกี่ยวกับมันก็ว่ามันไข้มันสิเซา
ครับผม ครับผม ให้ว่า
ก็เลยว่าสิกินไปอีกเรื่อยๆให้มันเซาคักืๆเออ
อ ม ให้ว่าตอนนี้คือคือดีแล้วไข้แล้ว
เออ
อันท้องนี่นะ
อืม
ครับผม คันแม่นเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ครับ คุณแม่ให้น้ำมังคุดแซนสยามเฮานี่ครับ หลายปานใดครับ ร้อยคะแนนนี่ครับ ให้จักคะแนน
ห่วยมันก็เกือบเต็มร้อยพุ่นแล้ว
เกือบเต็มร้อยเลย
อ่าก็ว่ามันไข้ว่าเกือบเต็มร้อยพุ่นล่ะ
มั่นใจปานนั้นพุ่นละ
ว่าซั่นตัวจังว่าสิกินไปเรื่อยๆ
ครับผมครับผมครับ นั่นก็คือ อาการนะครับของคุณแม่นะครับ แม่จันนะครับ พ้นหลักครับที่อาการเจ็บนะครับ เจ็บกระเพาะลำไส้นะครับ แล้วก็แสบแสบคอคือแสบบักหูกนะครับ ตอนนี้กินไปจักขวดแล้วก็คุณแม่
สามขวดแล้ว
สามขวดเห็นผลชัดเจนเนาะ ว่าอาการที่คุณแม่เจ็บคุณแม่เป็นนี่ครับ ตอนนี้บ่มีแล้ว
บ่
บ่มีเลยเนาะ
ก็ว่าเบาหลายเติบเท่าไปว่าแม่นสิเซาเท่านั้นล่ะจังว่าสิกินไปเรื่อยๆอีก
ครับให้ว่า ครับผมครับผมครับนั่นก็คือเรื่องจริงครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ที่หนุ่มน้ำมนต์นะครับ ได้มาสัมผัสนะได้มาเยี่ยมยามถามข่าวมื้อนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางคุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์นะครับ
สวัสดี
มาเว้ามาคุยว่าดีไข้จังใดครับ กับสารสกัดเปลือกมังคุดแซนสยาม เพราะฉะนั้นท่านผู้ท่านผู้ชมครับท่านใดนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ครับ อยากจะมีทางเลือกในการดูแลสุขภาพร่างกายครับหนุ่มน้ำมนต์ขอแนะนำนะครับ สารสกัดเปลือกมังคุดแซนสยามนะครับ ช่วยดูแลสุขภาพปรับความสมดุลเป็นอย่างดีครับ หนึ่งเดียวนะครับในน้ำมังคุดแซนสยามต้องแซนสยามครับเมื่อนี้หนุ่มน้ำมนต์ครับต้องขอขอบคุณแม่จันนะครับพลหลักครับ บ้านเลขที่หนึ่งหมู่หกครับตำบลหน้าดงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับคุณแม่อายุเจ็ดสิบสามปีทุกวันนี้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายดีมากๆเลยนะครับหนุ่มน้ำมนต์ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังครับในช่วงท้ายรายการนะครับต้องขอนะครับอำลาพาจากครับในช่วงนี้ขอได้รับความขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ